ต้นเกาลัดไทยที่ปลูกไว้ ลักษณะของต้นก็ได้กินลูกแล้วเป็นปีที่2ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมต้นเกาลัดไทย นี่เป็นต้นเกาลัดไทยที่ปลูกไว้ การปลูกไม้ต่างๆ นานาชนิดก็จำเป็นและก็สำคัญมากเลยนะคะ ปลูกเพราะว่าเราชอบแล้วก็ที่สำคัญเราได้กินด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อ ที่นี่ก็มีการปลูก ต้นเกาลัดไทย จะมีลักษณะการปลูกแล้วก็ได้กินผลผลิต กินลูกของเขาในปีที่2แล้วนะคะ พวงใหญ่ๆเลยค่ะ เกาลัดไทยค่ะ ตอนนี้ออกลูกแล้ว ลูกก็เริ่มแตกแล้วก็เริ่มแก่ เมล็ดจะได้เก็บแล้วค่ะ เมล็ดฝักก็จะได้เก็บแล้ว ลักษณะของเกาลัดที่แก่ก็จะมีเปลือกสีแดงแล้วก็เมล็ดจะเป็นสีดำแล้วก็มีลักษณะ เปลือกแข็งนะคะ ก็จะกินไส้ในของเขาข้างในนะคะ ดูลักษณะลูกของเกาลัดไทยจะมีลักษณะเป็นพวงใหญ่ย้อยลงมา การที่ลูกเกาลัดจะแก่ก็สังเกตจากลักษณะ ของฝักเขาจะมีการแตกเมล็ดออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เมล็ดเป็นลักษณะสีดำหรือว่าน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะ ดูลักษณะเม็ดเกาลัดแล้วดูสวยงาม ฝั่งนี้ก็มีค่ะ สีแดงสวยงามเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็มี อันนี้เมล็ดฝักที่ขาวแก่ก็จะมีลักษณะแต่ ฝักสีแดงแล้วก็เมล็ดก็จะเป็นสีดำข้างใน ฝักเมล็ดก็จะแตกออกมานะคะ ก็จะเห็นเป็นเมล็ดอย่างนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ นี้จะเป็นลักษณะลูกดิบค่ะ ลูกที่ดิบจะเป็นสีเขียว ฝักจะมีลักษณะเป็นสีเขียว พอลูกแก่ก็จะ เป็นลักษณะสีแดง เมล็ดก็จะแตกออกมาให้เห็นอย่างนี้ค่ะ ต้นก็มีลักษณะที่เตี้ยแล้วก็ ไม่ใหญ่นะคะ แต่กิ่งแขนงออกมา ลักษณะต้นไม่ใหญ่ลูกของเขาก็ ติดลูกติดฝักออกมา สีแดงจะเป็นลักษณะที่ลูกสุกนะคะ พร้อมที่จะ ได้เก็บกินแล้ว เกาลัดไทยเป็น เกาลัดที่มีรสชาติอร่อยไม่แพ้เกาลัดจีนนะคะ เพราะว่า ในปีที่แล้วก็ได้เก็บผลผลิตของเขามากินนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่2ที่เขาออกผลมาให้ ได้เก็บผลผลิตนะคะ เป็นไม้ชนิดพืชชนิดที่น่าปลูกไว้อีกชนิดนึงนะคะ สำหรับท่านที่มีพื้นที่ตรงไหนว่างๆก็สามารถปลูก เป็นไม้ชนิดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นลูกดิบค่ะ อันนั้นลูกดิบที่ยังไม่แก่ มาฝั่งนี้อีกค่ะ ฝั่งนี้ก็ยัง มีลูก ยังดิบอยู่นะคะ ก็จะสูงขึ้นไปข้างบน จะเป็นลูกสีเขียวๆอยู่นะคะ ลักษณะสียังไม่สุก ต้นนี้ก็จะมีสุกแล้วก็ดิบปะปนกันนะคะ